ต้นพฤกษ์ไม้เศรษฐกิจที่ทนแล้งทนน้ำใช้เนื้อไม้ได้ ยอดเก็บกินได้เก็บขายได้ และกินได้ตลอดทั้งปีจะให้ดูความคล้ายกันของต้นพฤกษ์ แล้วก็ต้น จามจุรีที่เรารู้จักกันค่ะ ใบต้นพฤกษ์นะคะจะ เล็กกว่าจามจุรีนะคะ ทุกคน ต้นพฤกษ์มีดอกสีทอง ต้นจามจุรีมีดอกสีชมพูค่ะ ความแตกต่างที่ชัดเจนว่าเราจะปลูกอะไรระหว่างพฤกษ์กับจามจุรีปลูกทั้งคู่ค่ะ อาแต่ถ้าเกิดต้องเลือกจริงๆนะคะ ถ้าใครอยากได้ใบ ที่ไว้เก็บขายได้เรื่อยๆทำดินนะคะ แล้วก็ไม้ก็ใช้ได้นะ จามจุรีค่ะ แต่ถ้าใครอยากใช้เนื้อไม้ซึ่งเนื้อไม้พฤกษ์สวยมากๆ แล้วก็เก็บยอดไปจิ้มน้ำพริกลวกจิ้มกินโอ้เป็นสมุนไพรเป็นอาหารที่อร่อยเลยค่ะ เหมือน feel ผักหวานป่าอะไรแบบนั้นนะคะ ก็คือต้นพฤกษ์เลยค่ะ ซึ่งไม้ทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพฤกษ์หรือว่าจามจุรีเนี่ย เขาก็เป็นไม้ตระกูลถั่วที่บำรุงดินได้ดีเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นขิมเหรอ เลือกปลูกคู่ เอ้ยขิมเทใจให้พฤกษ์แล้วกัน เพราะว่าเนื้อไม้พฤกษ์สวยด้วย <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนแล้วทุกคนล่ะคะ ชอบพฤกษ์หรือเปล่า หรือใครที่ชอบจามจุรีมากกว่า ใครที่มีข้อมูลพฤกษ์ที่ลึกหรือว่าใครเคยปลูก มีปลูกจามจุรีหรือพฤกษ์อยู่ที่บ้านบ้าง มาให้ข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์การปลูกพฤกษ์มากกว่านี้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ